สวัสดีค่ะ มิสปิยรัตน์โพธิบัตรนะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน เราจะมาต่อกันที่บทที่สองนะคะ บทที่สองของเราก็คือการแยกตัวประกอบพหุนาม นักเรียนเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบพหุนามตอนมสองมาบ้างแล้วนะคะ ดังนั้นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการทบทวนที่ง่ายๆก่อนนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบสามอย่างด้วยกันนะคะ ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ คือการแยกตัวประกอบพหุนามคืออะไรนะคะ การแยกตัวประกอบพหุนามคืออะไร เมื่อเรียนเสร็จนักเรียนต้องรู้ว่าแยกแล้วต้องเกิดอะไรขึ้นหรือเป็นอย่างไรนะคะ สอง นักเรียนใช้สมบัติใดบ้างในการแยกตัวประกอบพหุนาม ถ้านักเรียนเจอการอธิบายของมิสไปเรื่อยก็จะเจอนะคะว่ามิสใช้สมบัติใดบ้างในการแยกตัวประกอบพหุนามนะคะ ข้อที่สาม การแยกตัวประกอบพหุนามมีวิธีการใดบ้าง อันนี้ยาวไกลเลย เพราะการแยกตัวประกอบพหุนามมีหลายวิธีนะคะ แต่อย่างอันแรกที่สองเนี่ย สไลด์แรกนักเรียนก็จะเจอคำตอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันข้อที่หนึ่งเลยนะคะ การแยกตัวประกอบของตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ การแยกตัวประกอบของ x กำลังสองบวก ax บวก bx บวก ab วิธีการอันดับแรก เราจะใช้สมบัติของการจัดหมู่ เราจะใช้สมบัติของการจัดหมู่นะคะ จัดหมู่ก็คือ a บวก ax กับ x กำลังสองมารวมกันนะคะ ที่สอง bx บวก ab อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ ทีนี้ใช้การดึงตัวประกอบร่วมนะคะ ตัวประกอบร่วมก็คือนี่ค่า x ค่า x ดึงออกมาข้างนอกเลยค่ะ ก็กลายเป็น x ในวงเล็บ x บวกด้วย a เพราะเมื่อเราคูณ x เข้าไปก็กลายเป็น x กำลังสองบวกด้วย ax นะคะ บวกด้วย bx บวกด้วย a ก็คือเมื่อเราคูณ b เข้าไป ก็จะกลายเป็น bx และ ab หรือว่า ba นั่นเองนะคะ ทีนี้คำตอบของเราก็จะได้เป็นตัวที่อยู่ในวงเล็บด้านในค่ะ ax วงเล็บแรกก็คือ x บวก a นะคะ วงเล็บที่สองตรงนี้ค่ะ x บวก b นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ มาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองง่ายมาก ตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง นักเรียนสังเกตที่โจทย์ก่อนนะคะ สังเกตที่โจทย์ สังเกตแล้วจะเห็นว่าโจทย์เหมือนกันเลย แตกต่างกันที่เครื่องหมายลบตรงนี้นะคะ อ่า เหมือนกันเลยลองทำเองดูสิ ลองทำนะคะ ก็จะได้เป็นในวงเล็บแรก x กำลังสอง ในเมื่อเครื่องหมายเป็นลบก็จะกลายเป็นลบด้วย ax ปิดวงเล็บ เชื่อมกันด้วยการบวกค่ะ บวกด้วย b x นะคะ bx ลบค่ะ ลบด้วย a b แบบนี้นะคะ ใช้บรรทัดแรกวิธีการคุณสมบัติการจัดหมู่ อันบรรทัดต่อไป ทำไมคะ ใช้ตัวประกอบร่วมกลายเป็น x ในวงเล็บ x ลบ a ปิดวงเล็บใหญ่ บวกด้วยในวงเล็บใหญ่ b วงเล็บ x ทำไมคะ x ลบ a นะคะ ปิด ทีนี้เช่นเดียวกับข้อที่หนึ่ง ในวงเล็บดึงออกมา วงเล็บแรก x ลบ a วงเล็บที่สอง x ทำไมกับ b อยู่คะ x บวก b อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ เป็นแค่ตัวอย่าง แต่ว่าเราจะมาเข้าเรื่องกันนะคะ เราจะมาเข้าเรื่องกันเลย อ่ะมีอีกหนึ่งตัวอย่าง ลองดูซิตัวอย่างนี้ทำยังไง ตัวอย่างนี้จะเริ่มจากตรงไหนให้นักเรียนสังเกตก่อนนะคะ สังเกตก่อนว่าเราจะใช้คุณสมบัติการจัดหมู่ยังไงนะคะ อ่ามาดูซิ เท่ากับ อ่ะมีเขียนวงเล็บว่าเราจะจัดหมู่ยังไง เท่ากับ x เนี่ยนะคะ x y ลบ สอง x z นะคะ บวกด้วยอีกหนึ่งวงเล็บก็จะเป็น y z ลบ สอง z ยกกำลังสอง อันนี้ใช้คุณสมบัติของการจัดหมู่ ทีนี้บรรทัดนี้ใช้การอะไรคะ การดึงตัวประกอบร่วมนะคะ กลายเป็น x ในวงเล็บ ที่เหลืออยู่คืออะไร y ลบ สอง z นะคะ ปิดค่ะ บวกด้วยที่ต้องดึงออกมาก็คือตัว z อ่ะดึงออกมา z อันนี้ปิดวงเล็บใหญ่ก่อน แบบนี้ z ดึงออกมาแล้วที่เหลือด้านในก็จะกลายเป็น y ค่ะ และก็ลบด้วย สอง สองอะไรคะ สอง z ด้วย ปิดแบบนี้ ภายในวงเล็บเล็กค่ะ ก็จะได้วงเล็บแรก ภายในวงเล็บเล็กก็จะเป็น y ลบ สอง z เนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ คูณด้วยอะไรคะ ทุกคนตอบ คูณด้วย x บวก z แน่ นี่คือการแยกตัวประกอบที่มิสยกตัวอย่างเบื้องต้นให้ดู แต่ทีนี้เราจะมาเข้าเรื่องตั้งแต่เรื่องแรกของการยกการแยกตัวประกอบเลยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด และคิดว่านักเรียนคงผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะคะ นี่เรื่องแรกเลยนะคะ มาเข้าเรื่องเรื่องแรกของเราก็คือ การแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองที่เป็นผลต่างกำลังสองนะคะ อันดับแรกสูตรก่อนค่ะ สูตรเลยค่ะ สูตรผลต่างกำลังสอง สูตรมีอยู่ว่า a กำลังสองลบ b กำลังสอง เท่ากับ ในวงเล็บแรก a ลบ b วงเล็บที่สอง a บวก b ซึ่งทั้งสองวงเล็บเชื่อมกันด้วยการคูณ หรือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณด้วย หน้าบวกหลังนั่นเองนะคะ สูตรนี้เราจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดี นะคะ มาดูกัน ว่าเราจะ เริ่มทำยังไง อยากให้นักเรียนคิดตามด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง x กำลังสองลบเก้า ค่า x คือค่า a กำลังสอง ส่วนเก้าเนี่ย ยังเป็นจำนวนเต็มที่ยังไม่เป็นการยกกำลังอะไรใดทั้งสิ้น ทำให้มันอยู่ในรูปเลขเลขยกกำลังได้เป็นสามกำลังสอง หรือ b กำลังสอง แบบนี้ อ่า ได้อะไรคะ วงเล็บ x ยกกำลังสอง ลบด้วยเก้ามาจากสามยกกำลังสองแบบนี้ค่ะ นี่อยู่ในรูปของ อยู่ในรูปของ a ลบ b กำลังสองแล้ว เห็นไหมคะ บรรทัดต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมา ก็จะได้เป็นอะไรคะ แยกได้เลยค่ะ x ลบสามค่ะ คูณด้วย x บวกด้วยสาม จบข้อที่หนึ่ง ง่ายมาก ข้อที่สองและข้อที่สามที่นักเรียนเห็นบน หน้าจออยู่นี้ อยากให้นักเรียนลองทำได้เลย มิสให้เวลาในการทำ ข้อละหนึ่งนาที ลงมือทำค่ะ เป็นไงบ้างครับ คิดว่าน่าจะมีนักเรียนที่ทำเสร็จก่อน อ่า มาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างรวดเร็ว x ยกกำลังสอง ลบด้วย ยี่สิบห้า มาจาก ห้า ยกกำลังสองค่ะ ซึ่งมิสบอกแล้วว่าจะยกตัวอย่างที่เริ่มจากง่ายมากๆมาก่อนนะคะ กลายเป็น x ลบห้า x บวกห้า จบข้อที่สอง ง่ายมาก ข้อที่สาม ยิ่งง่ายไปใหญ่นะคะ x กำลังสอง ลบด้วย หกสิบสี่ มาจาก แปด ยกกำลังสอง แบบนี้นะคะ กลายเป็น x ลบ ด้วยแปด คูณด้วย x บวกแปด ใครถูกหมดบ้าง อันนี้คือเรียกว่าการใช้สูตรผลต่างกำลังสองนะคะ อ่ามาดูข้อที่สี่กันค่ะ ข้อที่สี่ อ่าแล้วถ้าถอดรากไม่ได้จะทำยังไง ถอดรากไม่ได้ ก็ไม่ต้องถอดนะคะ อ่ามาดูทำยังไง x กำลังสอง ลบด้วย ถอดรากไม่ได้ค่ะ ทำยังไงคะ ถอดรากไม่ได้ก็ไม่ต้องถอดเหมือนที่มิสบอกนะคะ ใส่รากเอาไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ รากที่สองของห้า ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่ง รากที่สองของห้าทั้งหมดยกกำลังสองมันก็คือ ห้านั่นเอง นะคะ ทีนี้ ต่อได้เลย ต่อได้เลยนะคะ วงเล็บแรกได้เป็น x ลบ รากที่สองของห้าหรือรูทห้า คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย x บวกรูทห้า จบ นี่คือการแยกตัวประกอบในกรณีที่ พจน์ที่สองหรือตัวเนี้ยตัวเลขตัวหลังเนี่ยไม่สามารถถอดได้เราก็ใส่รากไว้อย่างนี้ได้เลย นะคะ ข้อที่ห้ากับข้อที่หก มิสอยากให้นักเรียน ลองทำเลยนะคะ ลองทำได้เลย อ่ะ สามารถทำได้เลยค่ะ มาก็จะได้ x ยกกำลังสองลบด้วยหนึ่งเล็บค่ะ รูทเจ็ดกำลังสอง ก็จะเป็นวงเล็บแรก x ลบรูทเจ็ด วงเล็บที่สอง x บวกรูทเจ็ด นะคะ ข้อที่สิบค่ะ x กำลังสองลบ รูทสิบกำลังสองแบบนี้ ก็จะกลายเป็น x ลบ รูทสิบ คูณด้วยวงเล็บ x บวกรูทสิบ จบ ง่ายๆนะคะ มาดู อ้าว แล้วถ้า เป็นอย่างนี้จะทำยังไง ถ้าตัวเลขขึ้นก่อนตัวแปร ถ้าตัวเลขขึ้นก่อนแล้วจะทำยังไง วิธีการทำ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ ทำเหมือนเดิมก็คือ สิบเอ็ด ก็เป็นพจน์แรกค่ะ สิบเอ็ด ถอดรากได้ไหม ถอดรากไม่ได้ก็ให้ติดรากเอาไว้นะคะ ก็จะกลายเป็น รากที่สองของ สิบเอ็ด ยกกำลังสอง ลบด้วย x ทั้งหมดกำลังสอง อ้าว แบบนี้จะแยกตัวประกอบยังไง แยกเหมือนเดิมค่ะ เพราะ ถือว่า ตัวนี้นะคะ ก็คือ a กำลังสอง และตัวหลังก็คือ b กำลังสองแบบนี้ แบบนี้ นะคะ ดังนั้นไม่ใช่ปัญหานะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็นรากที่สองของสิบเอ็ด ทำไมคะ ลบด้วย x ค่ะ คูณด้วยรากที่สองของสิบเอ็ด บวกด้วย x จบ นี่คือคำตอบของข้อที่เจ็ด ข้อที่แปดกับข้อที่เก้า มิสอยากให้เราทำเลย ทำเองตอนนี้ อ่ะลองทำดูค่ะ เสร็จยังเอ่ย อ่ะ มา ก็จะเป็น วงเล็บ รากที่สองของยี่สิบเอ็ดทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วย x ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรากที่สองของยี่สิบเอ็ดลบ x คูณด้วยรากที่สองของยี่สิบเอ็ดบวกด้วย x นะคะ นี่คือข้อที่แปด ข้อที่เก้า อย่างรวดเร็วเลยค่ะ รากที่สองของสามสิบยกกำลังสองลบด้วย x กำลังสอง นะคะ ก็จะได้วงเล็บแรก รากที่สองของสามสิบลบ x คูณด้วยรากที่สองของสามสิบบวกด้วย x จบ นะคะ ทีนี้ มาดู กรณีที่ เป็นตัวเลข เป็นตัวเลขนะคะ และก็เป็นตัวเลขที่ ถอดรากได้ แต่ถอดออกไม่หมดนะคะ เราจะทำยังไง สังเกตนะคะ แปดนี่ สามารถถอดรากได้ แต่ก็ยังถอดออกไม่หมด ยังติดรากอยู่บ้าง อ่ะ มา เรามาเริ่มกันดีกว่า เท่ากับ ตัวแรกนะคะ ก็คือ x กำลังสอง และแปดที่มิตรบอกว่าถอดรากออกได้ ถอดยังไง อ่ะ ถอดค่ะ แปดมาจาก แปดมาจากสองคูณสองคูณสอง แบบนี้ การถอดรากที่สองต้องเหมือนกัน สองตัวแบบนี้ ดึงออกมาหนึ่งตัว และติดรากเอาไว้ ก็จะได้ สองรูทสองนะคะ แบบนี้ อ่า สองรูทสอง ลบด้วย ที่เราถอดมาเมื่อกี้ สองรูทสองกำลังสอง อันนี้คือ a กำลังสอง ตัวหลังก็ b กำลังสอง ใช้สูตรเหมือนเดิมค่ะ ในวงเล็บแรก ได้เป็น x ลบ สอง รูทสอง นะคะ วงเล็บที่สอง x ทำไมคะ บวกสอง รูทสอง จบ อยากให้ทำข้อ สิบเอ็ด เอง นะคะ อยากให้ทำข้อ สิบเอ็ด เอง อ่านักเรียนลองทำข้อ สิบเอ็ด ทำข้อ สิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้เป็น x กำลังสอง ลบ สิบสอง เนี่ย อ่ะ ทำยังไง สิบสอง สิบสอง มาจากอะไรคูณกันบ้าง สิบสอง มาจาก หกคูณสอง ถูกไหมคะ มาจาก หกคูณสอง หกคูณสอง เท่ากับ สิบสอง เราก็ต้องแยก หก ด้วย หก มาจาก สอง คูณสอง เป็น สี่ สี่ คูณสาม เท่ากับ สิบสอง ดังนั้นก็จะได้การดึงตัวร่วม สอง รูทสาม ไม่ใช่ดึงตัวร่วมนะคะ ดึงตัวที่เหมือนกันออกมา ก็คือเลข สอง นะคะ ก็จะกลายเป็น สอง รูทสาม ทั้งหมดกำลังสอง แบบนี้ นะคะ วงเล็บแรก x ลบสอง รูทสาม วงเล็บที่สอง x บวกสอง รูทสาม จบ นะคะ อันนี้ก็คือในกรณีที่ตัวเลขถอด รากออกมาได้ แต่ไม่สามารถถอดออกมาทั้งหมด เหมือนกรณีของ ข้อแรกๆที่ถอดออกมา อ่า แล้วถ้าอยู่ในรูปของเศษส่วนจะทำยังไง อ่า มาดูซิว่า ถ้าเศษส่วนจะทำยังไง นักเรียนต้องสังเกต สังเกต x กำลังสอง เหมือนเดิม ลบด้วย สามส่วนสี่ ตัว สาม เนี่ยถอดรากไม่ได้ แต่ตัว สี่ ถอดรากที่ สอง ได้ ดังนั้นเราก็จะถอดนะคะ ก็จะกลายเป็นตัวแรก x กำลังสอง ลบด้วย ถอดไม่ได้ติดรากเอาไว้ ส่วนด้วย สี่ ถอดได้ถอดค่ะ ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ อย่าเพิ่งงงนะคะ สาม ก็คือถอดไม่ได้ เหมือนกรณีที่เรา ข้างต้นนะคะ ที่ถอดรากไม่ได้เราจะติดรากไว้อย่างนี้นะคะ เราจะติดรากไว้อย่างนี้ ส่วน สี่ เราถอดได้ก็กลายเป็น สอง ยกกำลังสอง นะคะ อ่า มันอยู่ในรูปของ ในรูปของ a กำลังสองลบ b กำลังสองละ สามารถแยกออกมาได้เลยง่ายๆ กลายเป็น x ลบด้วย รูทสามส่วนสอง วงเล็บแรก วงเล็บที่สองล่ะคะ จะได้อะไร ก็จะได้เท่ากับ x บวกด้วย รูทสามส่วนสอง จบ นี่คือกรณีที่เป็นเศษส่วนนะคะ มาดูข้อที่สิบสามกันบ้าง ข้อที่สิบสาม อ่ะ มิสให้ดูข้อที่สิบสอง จะได้เป็นตัวอย่าง นักเรียนลองทำข้อที่สิบสาม ลองทำข้อที่สิบสามเองนะคะ ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสอง ลบด้วยอะไรคะ ห้าถอดไม่ได้ ลากติดไว้ค่ะ เก้าถอดได้ไหมคะ เก้าถอดได้ กลายเป็น สาม ยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น x ลบด้วย รูทห้าส่วนสาม นะคะ วงเล็บที่สอง x บวก รูทห้าส่วนสาม นี่ จบกรณีนี้นะคะ อ่ะ มีอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายล่ะ ข้อสิบสี่ ไม่ให้ดูด้วย ไม่ให้ดูตัวอย่างนะคะ ไม่ให้นักเรียนดูตัวอย่าง แต่นักเรียนลองทำดู อ่ะ ลองทำค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบสี่เท่ากับ x กำลังสอง ทำไมคะ ลบด้วย เจ็ดถอดรากได้ไหม เจ็ดถอดไม่ได้ ติดรากเอาไว้ สิบหกถอดได้ สิบหกถอดได้เป็น สี่ ยกกำลังสอง เท่านี้ก็คืออยู่ในรูปของ a กำลังสองลบ b กำลังสองแล้วนะคะ อ่ะ มาดูทำได้ต่อไปได้เป็น x ลบ รูทเจ็ดส่วนสี่ นะคะ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย x บวกด้วยรูทเจ็ดหารด้วยสี่ จบ นี่คือในรูปของกรณีที่เป็นเศษส่วนและก็ตัวส่วนถอดไม่ได้ ถ้าเป็นโจทย์ในกรณีอื่นนักเรียนก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เราสามารถนำโจทย์ที่มิสยกตัวอย่างให้ทั้งหมดนี้ ไปหาคำตอบในแบบฝึกหัดได้นะคะ ทบทวนสูตรผลต่างกำลังสองอีกหนึ่งรอบ สูตรผลต่างกำลังสองสูตรมีอยู่ว่า a กำลังสอง ลบ b กำลังสองเท่ากับวงเล็บแรก a ลบ b คูณด้วย a บวก b นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของพหุนามดีกรีสองที่เป็นผลต่างกำลังสองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจและตั้งใจทำแบบฝึกหัด พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ